มันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ผมเล่นปืนกลแล้วมีคนคอมเมนต์อยากให้ผมเล่นอาร์คลายไทย อาร์คลายไทยที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ถ้าพูดตรงๆนะครับว่าลายไทยเนี่ยมันก็มีหลายตัวไง คือ PB ยุคปัจจุบันก็มีลายไทยหลายซีรีส์เหมือนกันนะครับก็พูดตรงๆนะแต่ก็ ไม่รู้นะว่าใช้ตัวนี้หรือเปล่าแต่ก็เล่นให้เขาดูสักหน่อยละกันนะครับผมมีทั้งอาร์คมีทั้งคิดเลยแต่ผมไม่มีหน้ากากแต่ผมคิดว่าผม มีแค่นี้คนดูน่าจะพึงพอใจในการที่ผมจะเล่นเจ้าสองกระบอกนี้นะครับผมแต่ตอนแรกเนี่ยก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันคือลายไทยนะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันคือลายประเทศอะไรสักอย่างเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมาในปี PBIC 2012 หรือเปล่านี่ผมจำไม่ได้นะใครจำได้ใครรู้รายละเอียดคอมเมนต์ใต้คลิปครับผมนะให้คนดูคอมเมนต์ละกันนะครับเพราะผมเล่นอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปเล่นอาร์คกับคิดตัวที่ผมเล่นให้คุณดูได้ดูกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเดชช่อง taplaygame กันด้วยเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นให้คุณดูดูซิว่าผมจะมาครับผมขอเล่นหน่อยมุดไปแล้วหนึ่งตัวครับมีตัดหนึ่งตัว นะครับ ไปครับผมแม่ตัวหัวแตกกันเลยทีเดียวครับผม ผมนี่ขึ้นบนเลย เจ๋แน่ช็อต you know นะครับ เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดผม อ๋ออยู่นี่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  โอ้โหคนนี้เขา โอ้โหเขาเดินหายจากผมไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ที่รู้ๆก็มาอยู่ตัวเดียวแล้วไปแล้ววิ่งตัดไปหนึ่งตัวครับผมวิ่งตัดไปหนึ่งตัว ตรงนี้ธนูครับไม่อยากวัดเลยครับผมโดนนัดเดียวไม่คุ้มนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ assist แม้แต่อย่างใดแสดงว่าคนนั้นยังไม่ร่วงครับ เดี๋ยว มันไม่ยิงกันนะแล้วอยู่ด้วยกันทำไมเดี๋ยว ตกใจเลยเพื่อนยิงเล่นอีก เอ้าเดี๋ยวเพื่อนเราไม่ได้วางนี้หรอ ก็เห็นออกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคนเดียวครับ เฮ้ยคนอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันหงุดหงิดมันหงุดหงิดมันขัดใจกูแท้
Mission success.
โหตัวพิบตัวไอดอน นะครับพี่ตะ มีคนเรียกครับผมมีคนทักทาย เฮ้ยยิงไปโดนเลย ใจเย็น No ผมเขาปาระเบิดยังไงวะเมื่อกี้โดนผม น่าจะปาตรงหน้าต่างมาครับ <laughs> เฮ้ย <laughs> Headshot you know ว่ะ ไปยิงผมได้แล้วก็บอก headshot you know ว่ะคนดู นี่ไง headshot you know ใช่แบบนี้หรือเปล่า
Bomb has been planted.
เอ้า เจอพอดีเจอพอดี <laughs> คนเนี้ยหนึ่งดาวเขาอยู่ไหนอะรอบที่แล้วผมก็หาไม่เจออยู่นั่นเหรอ เขาไปไหนของเขาอะ ผมหาไม่เจอจริงๆนะคนดู หนึ่งดาวนะผมรอบที่แล้วก็ อยู่ตรงนี้นี่เองไหนดูตัวละครสิเป็นไง อ๋อเป็นตัวธรรมดาเลยนะครับเป็นตัวธรรมดา <laughs> ผมก็หาไม่เขาอยู่ไหนวะหาไม่เจอสักที ก็คือได้คำตอบแล้วเมื่อกี้นะครับ ธนูก็มีเนี่ยเล่นได้นะห้องเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ นี่ headshot you know มันต้องอย่างงี้สุดหรอ เฮ้ยแต่อย่างเงี้ยไม่ใช่ละกูอะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผมฟันโดนก่อนปะ เฮ้ยแต่หน้าจอผมไม่เห็นว่าเขาฟันเว้ย อะไรอ่ะอะไรของเกมอ่ะเอ้ยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ไปครับเราเล่นกันต่อครับผม เอ้าเดี๋ยว ยิงโดนใครอ่ะ ช่างแล้วกัน โอ้มีบีจริงๆด้วยครับเมื่อกี้
Bomb has been planted.
เฮ้ยเดี๋ยว เสียงเพื่อนเหรอผมฟังผิดเหรอ อ้าวก็ถูกแล้วนี่เนี่ยอยู่เนี่ย <laughs> เออก็ว่าอยู่ตอนแรกนึกตอนแรกก็เข้าใจถูกแล้วว่าเสียงศัตรู แต่แบบเอ้ยพอเดินไปไหนตอนไหนแล้ววะที่แท้อยู่นี่นี่เองนะครับ คนนี้หนึ่งเพชร โอเคอยู่นี่นี่เอง <laughs> เอ้ย you know มันต้องอย่างงี้เข้าใจไหมสุดหล่อ ต้องอย่างงี้
All right, let's move out.
ตรงนี้มีตัดไหมดูตลอดนะครับไปแล้วครับตัดไปแล้วครับผม ตรงนี้เราต้องปล่อยไปนะครับเราต้องปล่อยไป เพราะถ้าเราอยู่ต่อตรงนี้เราก็คง ฉากโดนเหลาจะรอดูในคลิป <laughs> เฮ้ยแกล้งเพื่อนได้เลยนะเมื่อกี้รู้ป่ะ เดี๋ยวที7ป่ะตอนเนี้ย ที7ฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่ร่วงนะครับ เฮ้ยเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว อันเดถือดาบแล้วเหลาเหรอถือดาบเซเบอร์นะจ๊ะ ไม่เอาไม่เอา โอ้กูร่วงอีกแล้วอ๋อเรียบร้อยกูโดนนะ โอ้เนี่ยโดนเลยโดนเข้าหัวคือเลยครับคนดูโอ้เสียใจว่ะแม่งเฮ้ยทีมเราสู้ๆนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องสู้นะตัดอีกแล้วครับผม ไม่เขาตัดตลอดเลยวะตรงนี้ เขาตัดตลอดเลยครับ ยิง ธนูก็อยากเล่นพูดตรงๆนะ ธนูก็อยากเล่น พี่ ระวังโดนเหลาระวังโดนเหลามี headshot อยู่โน่นนะครับสุดหล่อ วางครับผมรออะไร ไม่วางไม่ได้แล้ว
Bomb has been planted.
สวยเพื่อนโหหน้าเด้งไว้เมื่อกี้ เอ้าปาไม่ได้ ทำไมทำผมอย่างเงี้ย นี่นัดเดียวเดี๋ยวรออะไรอ่ะ ฝันดีครับผม เฮ้ยสองนัดเมื่อกี้ไม่โดนอะไรเนี่ย จะหล่อซะหน่อย <laughs> เฮ้ยคิดไม่ได้เล่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเล่นคิดดีไหมคนดู เดี๋ยวเล่นคิดดีไหม เล่นคิดดีกว่านะครับเพราะโดนคิดปิดชีพพอดีครับ <laughs> โดนคิดปิดชีพพอดีเล่นคิดดีกว่าปะ อ๋อเพื่อนขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ โอ้ my god โดนระเบิด เมื่อกี้มีคนหนึ่งนะ แล้วที่เหลืออยู่ไหนเอ่ย ให้ดาวน่าจะอยู่ A เอ้ยเดี๋ยว ห้องยาวก็มีห้องยาวก็มี
Headshot.
โอเคเหลืออันนี้น่าจะยาวนะครับเฮ้ยเพื่อนเราเอง เมื่อเกมนี้มันยิงกันได้นะเมื่อกี้ผมไม่รอดแล้วนะจริง เดี๋ยว ตรงนี้เหรอ เมื่อกี้ยิงสับก็ยิงไม่โดนหวยโหจะติดแอคซะหน่อยติดแอคไม่ได้นะเมื่อกี้ โอเค <laughs> แล้วเขามากู้แล้วเพื่อนไม่เห็นเหรอหรือยังไงนะครับ ไม่รู้แหละเราก็เล่นของเราต่อไปครับผม ไม่มีใครวิ่งตรงนี้เลยอ่ะ
Cover me.
เอ๊ะเดี๋ยวนะเหลือกันหลายคน ไปอยู่ไหนหมด อ๋ออยู่นี่เอานี่ไป headshot you know นะครับสุหล่อ เหลืออีก2คน แล้วอีก2คนอยู่ที่ไหน เฮ้ย เขาไม่ยิงกันเลย ตกใจ ยิงเล่นทำไม ยิงเล่นทำไม อยู่บ้านเราครับ อยู่บ้านเราแล้วอีกคนหนึ่งไปไหนวะอ๋ออยู่นี่โถ แยกไม่ออกอะตอนนี้ว่าใครยิงใครเนี่ย นั่นแหละนะครับวิ่งไปยิงถึงที่นะครับ <laughs> เอาว่ะคิดเราก็ไล่เหมือนกันนะเนี่ย คิดเราก็ไล่เหมือนกันนะเนี่ย Headshot you know นะครับสุดหล่อ มาวางเลย
Bomb has been planted.
Yeah, headshot you know.
Chain headshot.
เมื่อกี้เห็นอีก
Fire in the hole.
ไปไหนอะคนเนี้ย โอเคอยู่บ้านเราครับเรียบร้อยครับผมจบเกมไปนะครับ จบเกมไปนะครับผมแม่อยู่ที่34 คิวตุย4นะครับ คิดอาร์คนี่มันลั่นจริงๆนะครับ เพิ่งเริ่มเลยประเด็น คือเพิ่งเริ่มเลย ทิปผ่าแล้วก็โดนทิปผ่าแล้ว เฮ้ยห้องนี้ไม่ได้เปิดระเบิดด้วยเหรอ What พอระเบิดไม่เปิดระเบิดมันแปลกๆนะครับ โอ้โห กูเกือบปาเมาส์ทิ้งแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย no อย่าสเต็ปเยอะไม่เอาผมตามไม่ทันผมไม่มีสเต็ป <laughs> เดี๋ยว what เอ้าอยู่ข้างหน้าเหรอ แล้วเมื่อกี้เพื่อน AFK ไหมคนดู <laughs> ขอบคุณมากที่นะครับ ยังโผล่มาช่วยเรานะครับ ข้างหน้ามาแล้ว ไม่ไปนู่นแล้ว เฮ้ยลูกซองว่ะ เอาจริงๆผมจะเล่นคิดด้วยนะแต่ว่าผมลืมเปลี่ยนฉายาเว้ย ผมใส่ฉายาควบคุมจริงๆผมเล่นคิดผมถ้าเล่นจริงๆผมไม่ใส่นะ คนนี้อยู่ไหนนอไปลงกลางแล้วครับ อย่าคนนี้ของฉันเย้ วิ่งไวจังเลยเขาหน้า <laughs> วิ่งไวจังเลยเขาหน้าแบบดึงแขนผมไปด้วยสินะจับมือผมไปด้วยนะครับตามไม่ทันจริงๆครับวิ่งไวเหลือเกินลืมเปลี่ยนปืนอีกแล้วนะครับ วิ่งไปหาเพื่อนมาละ ปลอดภัยแน่นะตรงเนี้ยอยู่ข้างในครับคนดู โอ้โหกูอยากจะปาเมาส์ทิ้ง ตกใจเพื่อน <laughs> ตกใจเพื่อนแหละครับ Enemy spotted.
Chain headshot.
ก็ว่าอยู่เสียงใครวิ่งอยู่ตรงทางซ้ายผมตอนแรกนึกว่าเสียงเพื่อนนะครับ แม่ ไม่ได้ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ได้เริ่มเปลี่ยนปืนอีกแล้วช่างแม่งเราไม่เล่นละจริง ห้องนอนวิ่งเข้าห้องนอนไปแล้ว เออาจหลุดได้เลยนะครับตอนนี้หรือว่าหลุดละ หรือยังไง หรือยังไง โอเค
Double kill.
ขอบคุณที่เจ็บมาแล้ว นั่นไง ตกใจเลย เนี่ยอยู่ข้างหน้าผมนะ โดนทีเจ็ดรุ่นหัวแน่เลย เอาละเว้ย
Triple kill. Headshot.
Headshot you know นะครับ นี่โคตรคมโคตรโหด กูลืมช่างมันเถอะอย่างที่ผมบอกผมไม่เปลี่ยนละ <laughs> ช่างมันเถอะ เวลาเกิดมาก็อยากวิ่งมาเร็วๆไง
Chain headshot.
เฉียนเนช็อต you know เนี่ยก็อ๋อตกใจ ใจไม่ดีเลย โอ้โหนี่ไงกูได้เล่นคิดแล้ว เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย
Blue team win.
Blue Team win นะครับโอเคครับผมก็ไปเพียงตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าให้เล่นคิดต่อคงไม่น่าจะยิงได้แล้วนะครับ <laughs> ก็ไว้เพียงตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm